เป็นเก้าอี้เก่าไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้ว ก็วางตากแดดตากฝนอยู่ที่ระเบียง ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงอะไรได้ ในครั้งนี้ก็จะใช้วัสดุที่ใกล้ตัวที่พอจะหาได้โครงสร้างของเก้าอี้เนี่ยเป็นโครงสร้างเดิม เพียงแต่ว่าตัวที่นั่งเนี่ยมันชำรุดไป เนื่องจากว่าพอนั่งไปมันมีการโยก แล้วก็น็อตที่ใช้เนี่ยมันก็หลุด เนื่องจากว่ามันเป็นไม้อัด ทีนี้ก็เลยต้องเอ่อถอดพวกสกรูเก่าๆที่ยึดกับไม้มาออก ก็จะพยายามใช้วัสดุที่มีอยู่แล้วก็จะพยายามลงทุนให้น้อยที่สุด เป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ลองมาทาบกับตัวโครงสร้างของเก้าอี้เดิมดู ก็คิดว่ามันน่าจะพอไปได้ ก็เลยแต่ว่ามันจะต้องดัดแปลง หรือว่าประยุกต์ตัวไม้นิดหนึ่งต้องตัด เนื่องจากว่ามันจะได้พับได้เหมือนกับของเก่า เล่นง่ายเลยก็คือ มาร์คตำแหน่งรูที่จะยึดจากของเก่าเลย ได้แบบร่างจากตัวที่ทำโค้งจากโครงสร้างเก้าอี้ของเดิมมาแล้ว แล้วก็มาใช้กำมังเพื่อจะขีดตัวส่วนโค้งอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเป็น curve ที่ดูดีกว่าเดิม เพราะว่าโครงสร้างเดิมอาจจะเวลาเราขีดมามันอาจจะตรงไม่ตรงนะครับ ก็เลยหาอะไรก็ได้ที่เป็นโค้งๆนะครับ มาทำมาขีดให้มันชัดเพื่อจะเตรียมเพื่อจะเอาไปตัด ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยตอนตัดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็ง ตัว จิ๊กซอว์เนี่ยมันค่อนข้างจะเดินไปช้า แล้วก็ต้อง เดินตามเส้นโค้งด้วย แล้วก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ ตะไบ ตกแต่งส่วนโค้งที่ตัดไว้นะ มันอาจจะ ไม่เรียบ เราก็ ตกแต่งด้วยตะไบ อาจจะชั้นแรกเป็นตะไบหยาบก่อน เสร็จแล้วก็ ตะไบละเอียดตามอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อให้มันเรียบ มาร์กตำแหน่งของ วอไม้ ที่นั่งกับ โครงสร้างของเก้าอี้เดิม แล้วก็ เจาะรู ในการเจาะรูเนี่ยก็ต้องใช้สว่านเจาะนำก่อน เพราะว่าจะใช้เกลียวปล่อยเจาะเข้าไปเลยเนี่ย มันค่อนข้างจะเจาะยาก ในที่เนี้ยใช้เป็น เกลียวปล่อยที่เป็นหัวสว่านนะครับ ก็คือจะ เจาะ ตรงเหล็กของโครงสร้างเก้าอี้ ของบางอย่าง คุณค่าก็ต่างกันขึ้นอยู่กับ วิธีที่แต่ละคนได้รับมันมา นั่นเองที่ทำให้ เป็นเหตุผลในการ ซ่อมแซมแล้วก็ ปรับปรุงเก้าอี้พับตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่ต้องการหลีกเลี่ยง ปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆ หรือว่าความยากลำบากใดๆ ที่จะให้เก้าอี้ตัวนี้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้วตัวชี้วัดคุณค่าของปลายทาง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ผ่านอะไรมา มันก็คล้ายกับชีวิตเราเหมือนกัน ที่ให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ มากกว่าความสมบูรณ์แบบ ที่สังคมพยายามหยิบยื่นให้ บอกเลยว่าทำแบบเนี้ยทำได้ครั้งนี้ครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็จะทำอีกครั้งหนึ่งจะไม่เหมือนนี้แล้ว เนื่องจากว่า สถานการณ์มันเปลี่ยน เวลามันเปลี่ยน ประสบการณ์ก็เปลี่ยนไป มันเป็นความพิเศษของเก้าอี้ตัวนี้เหมือนกัน เออไปเด็กชาโคไปเด็กชาโคอะไรกันเนี่ย
ไม่ออกอ่ะ
มาดมดมมาดมดม ถ้าไม่งั้นมันจะดูไม่เหมือนของใหม่ ก็เลยต้องทำสีซะหน่อย สีก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ อันนี้สีจากของเดิมที่เหลืออยู่ น่าจะก้นกระป๋องนะครับ ก็คือพ่นงานนี้แล้วก็หมดกระป๋องไปเลย ถ้ามองดูจริงๆแล้วเนี่ย สีของอันเดิมเนี่ย มันแค่ซีดไปนะครับ มันแต่ก็ซีดเท่ากันทั้ง ทั้งเก้าอี้ด้วย คือจะไม่พ่นก็ได้นะครับ แต่เผอิญว่ามันมีสี สีเก่าอยู่ก็เลยเอาพ่นดีกว่า มันจะได้เหมือนใหม่ อันนี้ก็คือเป็นผลทางใจนะครับ ผลทางใจล้วนๆเลย สีที่ใช้เนี่ยเป็นสีดำด้าน แล้วก็พอดีมีสีเคลือบอีกกระป๋องหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะหลังจากพ่นเก็บดำด้านเสร็จเนี่ย ก็จะพ่นเคลือบตามไปอีก สีเคลือบเนี่ยก็มีแค่ก้นกระป๋องนะ ก็คือกะว่าพ่นไปหมดกระป๋องแล้วก็คือจบสำหรับเก็บงานเก็บรายละเอียดเรื่องสีมาถึงขั้นตอนการประกอบแล้ว ตอนนี้ก็จะประกอบตัวไม้เนื้อแข็งกับตัวโครงสร้างของเก้าอี้ด้วยสกรูนะครับ สกรูนี้จะเป็นสกรูที่ใช้กับไม้นะครับ ไม่ได้ใช้กับเหล็ก อันนี้ตำแหน่งที่จะยึดเนี่ยก็คือ สี่ จุด จากเดิมเนี่ยของเดิมมันจะมี สอง จุดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยก็จะเพิ่มมาอีกจุดหนึ่ง คือจุดตรงกลาง เพื่อให้มันมีความแน่นหนามากขึ้น ถ้าซ่อมแซมให้คืนสภาพแบบเดิมก็ น่าจะเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ย สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ที่พักเท้านะครับ เป็นกิมมิคในการ ใช้งานเพิ่มเติม คืออยากให้มันมีลูกเล่นในส่วนนี้ด้วย ก็จะใช้เป็นไม้อัดนะครับ แล้วก็ จะเจาะรู ติดกับขาเก้าอี้นะครับ แล้วก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ฝั่งละสองรู ก็รวมก็เป็นสี่รูนะครับ ส่วนไม้เนี่ยจะเจาะรูนำไว้นะครับ แล้วก็ วัดตำแหน่งให้ตรงกับ ขาของโครงสร้างเก้าอี้นะครับ แล้วก็ จะใช้สกรูเป็นสกรูที่ เป็นหัวสว่านนะครับ จะยึดกับ ไม้กับเหล็ก กับขาเก้าอี้ไปครับ แล้วก็จะต้องบากให้หัวสกรูเนี่ยมันจมลงไป ในไม้หน่อยหนึ่ง ครับ เพื่อ ให้สกรูมันเข้าไป พอดีกับเหล็ก ขาโครงสร้างเก้าอี้นะ หลังจากที่มาร์กตำแหน่งของไม้เสร็จแล้วก็ จะมาวัด มาร์กตำแหน่งของขาเก้าอี้กลับมาให้ตรงกันก่อนครับ แล้วก็ถึงจะ อาจจะต้องเจาะรูนำก่อน แล้วถึงจะใช้ สกรู ยิงตามไป บางทีโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็อาจจะ วางตำแหน่งไม้บนบนขา แล้วก็ยิงสกรูไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ไอ้การทำแบบนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเคลื่อน ตอนที่ยิงสกรูได้นะ เพราะฉะนั้นการมาร์กตำแหน่ง แล้วก็เจาะก่อนเนี่ย ก็จะลดปัญหาตรงนั้นลงไป แต่มันก็ต้องแลก มาด้วยเวลาที่ต้องสูญเสียไป ในการมาร์กตำแหน่ง แล้วก็จะต้องเจาะรูนำก่อน ถึงจะประกอบไม้ ที่เป็น ที่พักเท้านี้ลงไปได้ สำหรับเก้าอี้ตัวนี้ ทำเสร็จก่อนช่วงสงกรานต์ ส่วนคลิป ตัดต่อแล้วเพิ่งมาโพสต์ช่วงนี้นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่างไรก็ตามคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจหรือคนที่ กำลังจะปรับปรุง ของใช้ภายในบ้าน ตามสภาพตามข้อจำกัดของเครื่องไม้เครื่องมือ ต้องขอตัวไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่